ไม่มีใครต้องการให้เกิดภัยธรรมชาตินั้น เราต้องใช้ภัยธรรมชาตินั้นเป็นครูที่จะสอนเรา พระราชดำรัส พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระราชทานแก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้า ณ ศาลาดุสิดาลัย เมื่อวันที่ สี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง วันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เกิดแผ่นดินไหวครั้งรุนแรงเป็นอันดับสองในประเทศอินโดนีเซีย ขนาด เก้าจุดสอง ริกเตอร์ อีกไม่กี่นาทีต่อมามีคลื่นสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด เมตร ซัดเข้าสู่ชายฝั่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ฆ่าชีวิตชายหญิงและเด็กรวม สองแสนสองหมื่น คน เหตุการณ์ภัยพิบัติสึนามิที่เกิดขึ้นได้ทำลายชีวิตทรัพย์สินผู้คนมากมายในครั้งนั้น เป็นภัยพิบัติที่ร้ายแรงที่สุดที่เคยเกิดขึ้นในมหาสมุทรอินเดีย เหตุการณ์ครั้งนั้น ประเทศไทยได้รับความเสียหายครอบคลุมจังหวัดทางภาคใต้ จังหวัดภูเก็ต พังงา กระบี่ และระนอง มีผู้เสียชีวิตถึง ห้าพันสามร้อยเก้าสิบหก คน ในจำนวนนี้ครึ่งหนึ่งเป็นชาวต่างชาติ มีผู้บาดเจ็บ แปดพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน และเด็ก แปดร้อยแปดสิบ คน กลายเป็นเด็กกำพร้านอกจากนี้ยังนำมาซึ่งความเสียหายของบ้านเรือน การเกษตร การประมง ปศุสัตว์ และธุรกิจ ทั้งนี้ยังไม่รวมความเสียหายด้านสิ่งแวดล้อม ที่ยังไม่ได้คำนวณออกมาเป็นตัวเลขอีกมาก รัฐบาลจึงเล็งเห็นความสำคัญที่ประเทศจะต้องมีหน่วยงานกลางในการเตือนภัยพิบัติ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจึงเกิดขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อทำหน้าที่เป็นศูนย์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ และควบคุมสั่งการในภาวะวิกฤต ตลอดจนแจ้งเตือนภัยพิบัติธรรมชาติล่วงหน้า ซึ่งเกิดขึ้นภายในประเทศไทย โดยแนวคิดเกี่ยวกับกระบวนการบริหารจัดการสาธารณภัย หรือภัยพิบัติ หรือภาวะวิกฤตต่างๆ ทั้งก่อน ระหว่าง และภายหลังจากเหตุการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ โดยพิจารณาให้ครอบคลุมถึงการป้องกัน การเตรียมการ เตรียมความพร้อมการตอบสนองต่อความเร่งด่วน ภาวะวิกฤต หรือการเผชิญเหตุภัยพิบัติ การช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ การฟื้นฟูบูรณะ การเยียวยา และเพื่อสร้างเครือข่ายให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการแจ้งเตือนภัย ให้มีความฉับไวและทั่วถึงมากขึ้น รวมทั้งช่วยเผยแพร่ความรู้ด้านภัยพิบัติ และการป้องกัน และบรรเทาสาธารณภัย ให้เกิดความปลอดภัยมากที่สุด เพื่อเป็นการเฝ้าระวังและติดตามสถานการณ์ภัยพิบัติ ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติจึงมีการทำงานตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วัน แต่ไม่ได้ทำงานโดยลำพัง เพราะมีการบูรณาการทำงานร่วมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมอุตุนิยมวิทยา กรมอุทกศาสตร์ กรมทรัพยากรธรณี กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นต้น นอกจากการดำเนินงานทำหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐแล้ว ยังมีการแสวงหาอาสาสมัครผู้มาทำหน้าที่เฝ้าระวังเหตุการณ์ภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในพื้นที่และรายงานผลให้ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติได้อย่างทันท่วงที ซึ่งมีความสำคัญในการดำเนินงานเพื่อความถูกต้องแม่นยำอยู่มาก ดังนั้นการได้รับความร่วมมือจากประชาชนที่จำเป็นต้องมีจำนวนมากพอครอบคลุมพื้นที่ทุกจังหวัด อำเภอ ตำบล และหมู่บ้าน เพื่อประโยชน์ในการสนับสนุนการเตือนภัย และเป็นข่ายสื่อสารคู่ขนานในยามเกิดภัยพิบัติ ให้สามารถสนับสนุนการช่วยเหลือในการอพยพหลบภัยได้ทันเวลา เรามารู้จักสึนามิกัน สึนามิ เกิดจากการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก ทำให้น้ำทะเลเหนือบริเวณดังกล่าว หรือบริเวณใกล้เคียงมีการไหลเวียนอย่างรวดเร็ว ทำให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ สามารถเคลื่อนตัวสู่แม่น้ำที่เชื่อมทะเลและมหาสมุทรได้ สาเหตุการเกิดสึนามิ เกิดจากการเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลก บริเวณที่มีน้ำทะเลจำนวนมหาศาล ทำให้น้ำทะเลเหนือบริเวณดังกล่าว และบริเวณใกล้เคียงมีการไหลเวียนอย่างรวดเร็วก่อให้เกิดคลื่นขนาดใหญ่ บริเวณจุดศูนย์กลางและกระจายออกไปทุกทิศทาง สาเหตุการเปลี่ยนแปลงของเปลือกโลกในปัจจุบันพบว่ามีสี่สาเหตุหลักดังนี้ หนึ่ง แผ่นดินไหว สอง ภูเขาไฟระเบิด สาม แผ่นดินถล่ม สี่ อุกาบาตพุ่งชนโลก สึนามิสามารถเกิดได้ในเวลากลางวันและกลางคืน สามารถเคลื่อนตัวสู่แม่น้ำที่เชื่อมทะเลและมหาสมุทรได้เป็นภัยพิบัติที่ก่อให้เกิดความเสียหายอย่างมหาศาล
นี่คือการจำลองสถานการณ์ ฝ่ายรับข้อมูล ฝ่ายวิเคราะห์ข้อมูล ฝ่ายกระจายข้อมูล ฝ่ายหอเตือนภัย ฝ่าย คอลเซ็นเตอร์ ฝ่ายวิทยุสื่อสาร
นายชยสารโทนานนท์ผู้อำนวยการศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติกล่าวว่าเจ้าหน้าที่ศูนย์เตือนภัยพิบัติแห่งชาติทุกตำแหน่งในห้องปฏิบัติการจะทำการฝึกซ้อมเตือนภัยแผ่นดินไหวทุกวันเพื่อเตรียมความพร้อมของเจ้าหน้าที่และของอุปกรณ์เพื่อความถูกต้องแม่นยำในการเตือนภัย เมื่อได้รับการเตือนภัยสึนามิแล้วเราควรปฏิบัติตัวดังนี้ หนึ่ง ให้หนีออกจากบริเวณชายฝั่งโดยทันทีถ้าอยู่บนเรือควรให้ออกจากฝั่งสู่ทะเลลึก สอง ติดตามข้อมูลทางวิทยุโทรทัศน์ถ้ามีประกาศเกิดสึนามิให้อพยพทันที สาม ให้หนีห่างจากชายฝั่งให้ไกลที่สุดไปยังพื้นที่สูงที่คาดว่าปลอดภัย สี่ ให้ช่วยเหลือเด็ก คนชรา คนพิการ ผู้ที่อ่อนแอกว่า ห้า ควรหนีภัยด้วยการเดินเท้าเพื่อหลีกเลี่ยงการจราจรติดขัด จะกลับสู่ที่พักก็ต่อเมื่อมีประกาศจากทางราชการเท่านั้นว่าปลอดภัย หก ควรจะอยู่ในที่ที่ปลอดภัยจนแน่ใจว่าทุกอย่างสงบแล้ว แล้วเราเองมีวิธีสังเกตสึนามิได้อย่างไรบ้าง การลดลงของระดับน้ำทะเลอย่างรวดเร็วเป็นสัญญาณเตือนภัยธรรมชาติว่ากำลังจะเกิดสึนามิ หรือพฤติกรรมแสดงออกของสัตว์ที่เปลี่ยนไป แสดงว่ามีสิ่งผิดปกติเกิดขึ้นในธรรมชาติ เช่นวัวมองออกไปในทิศทางเดียวกันหมด หรือการอพยพของนก การเห่าหอนของสุนัข หรือการร้องของแมวอย่างต่อเนื่อง หรือแม้แต่การตายของสัตว์ต่างๆ ที่มนุษย์มักจะคิดว่านั่นคือการตายปริศนา แต่แท้ที่จริงแล้วมันมีสาเหตุที่มนุษย์หาคำตอบไม่ได้เลย และก็มักจะเชื่อมโยงกับความเปลี่ยนแปลงของธรรมชาติอย่างแยกไม่ออก เพราะสัตว์เหล่านี้ล้วนมีประสาทสัมผัสที่ไวและละเอียดอ่อนมากกว่ามนุษย์หลายเท่านัก สามารถรับรู้ถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในระยะเวลาอันใกล้ ในขณะที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้ เราไม่สามารถคาดการเกิดขึ้นของสึนามิได้ แต่เราสามารถเตรียมพร้อมและรับมือกับเหตุการณ์ได้ ตามข้อปฏิบัติเหล่านี้ ข้อควรปฏิบัติ ตรวจสอบดูว่าที่พักอาศัยอยู่นั้นตั้งอยู่ในเขตพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิหรือไม่ ควรรู้ระดับความสูงของถนนเมื่อเทียบกับระดับน้ำทะเลและระยะห่างของถนนจากชายฝั่ง สร้างความคุ้นเคยกับป้ายสัญญาณเตือนภัยสึนามิ จัดทำแผนอพยพหนีภัย เลือกพื้นที่ที่เป็นที่สูง เตรียมอุปกรณ์ชุดยังชีพเพื่อพร้อมอพยพหนีภัย ห้ามลงทะเล ห้ามลงไปอยู่ในบริเวณชายหาดเมื่อมีประกาศเตือนภัยสึนามิ ควรมีวิทยุแบบใช้แบตเตอรี่เพื่อฟังข่าว อย่างไรก็ตาม การให้ความรู้แก่ชาวบ้านในพื้นที่ เพื่อช่วยกันให้ประชาชนมีความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการสนับสนุนการแจ้งเตือนภัย ให้มีความฉับไวและทั่วถึงมากขึ้น รวมทั้งการช่วยเผยแพร่ความรู้ด้านภัยพิบัติ และการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ให้เกิดความปลอดภัย เพื่อประโยชน์ในการสนับสนุนการเตือนภัย และเป็นเครือข่าย ศูนย์เตือนภัยพิบัติภาคประชาชน เพื่อทำหน้าที่สื่อสารคู่ขนานในยามเกิดภัยพิบัติขึ้นนั้น จะทำให้สามารถสนับสนุนการช่วยเหลือในการอพยพหลบภัยได้ทันเวลา ภัยพิบัติรู้ทัน รับมือได้